เราจะต้อง grill หน่อยเนาะ
หัวหลวมไปหน่อย
นี่ครับ เดี๋ยว stop กันครับเต็มโต๊ะแล้วโอ้โห
เคลียร์แล้ว
ต้องรีบเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับเนาะโอ้โหนี่ครับ สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับวันนี้ผมอยู่กับหนูนุชหรือว่าจะเรียกหมอนุชดีเนี่ย
ยัง
ชมพู่ในเรียนเตรียมแพทย์นะครับเนาะแล้วก็ อย่างที่เคยถ่ายคลิปไปนอได้เกรดเฉลี่ย 4.00 นะครับ มาตอนนี้นับได้เป็นเทอมที่ 4 แล้วนะผลเกรดออกตะวันนี่ได้เกรดเฉลี่ย 4.00 นะครับ 4 ถ้วนเลยนะครับเนาะวันนี้ก็เลยต้องพามากินอะไรอย่างอร่อยๆสักหน่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่ โอ้โหเราลองเห็นตึกอยู่ข้างหน้านะตรงแถวๆอะไรบ้านดูนางแลเนี่ยนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนาะว่าจะเป็นอะไรอย่างครับอันนี้ร้านอะไรฮะเจ้าผู้
เราจะไปกินชา ฮาคิเก๊ก
ฮะ
ฮาซิเก๊ก
ฮาคิเก๊ก ฮาชิ
เหมือนใจ
บายเก๊กอ๋อเจ้าของมันชื่อเก๊กหรือเปล่าเนาะ
ชื่อร้านเสียหายหมด
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ฮาชิบายเก๊ก
อ๋ออยู่ใกล้ๆตึกเกาเวียสิงห์นี่แหละเนาะ ไปดูครับ วันนี้จะเป็นอาหารแนว ญี่ปุ่นนะครับเกรดพรีเมียม
พรีเมียม
เกรดพรีเมียมเลยนะครับ
อาชีสวัสดีค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญแนะนำโปรโมชั่นก่อนนะคะ
อ๋อเข้าร้านยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องแนะนำโปรโมชั่นก่อน
ต้องดูก่อนอ๋อต้องผ่านด่านนี้ก่อนเนี่ย
ผ่านด่านก่อน อันนี้จะเป็นเซตเริ่มต้นนะคะ เป็นเซตอาหารทะเล
ครับ
แล้วก็บวกน้ำก็เป็น358 บาท
299บวก 59จะได้เซตนี้
ใช่ค่ะ จะได้เซตนี้ค่ะ รวมน้ำเครื่องดื่มผลไม้แล้วก็
ผลไม้นะครับ เป็น300กว่าบาท
358 บาท
351 บาท ถ้าเราอยากจะเพิ่ม ตัวนี้เห็นเหมือนเป็นอะไรเนี่ยเป็น
อ๋อ
หอยนางรม
ตัวนี้เป็นหอยนางรมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
ก็บวกไปอีก100บาท
บวกอีก100 บาท ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้าจะเป็น ตัวนี้ก็บวก100 บาทเป็น
อันนี้เป็นเซตซาชิมินะคะ มีปลาทั้งหมด 5 ตัวค่ะ มีปลาฮามาจิ ปลาสบะ แล้วก็กิฟซิมิได แซลมอน แล้วก็โทโร่
อ๋อครับ แล้วถ้าอยากกินเนื้อเนาะ กินเนื้อวากิวริบอายโอ้เนื้อเกรดเอเพิ่มอีก
เพิ่มอีก200 บาท
200 บาทตอนนี้ใครแนะนำกันแน่ผม <laughs> ส่งจากออสเตรเลียนี่อ่านตามป้ายแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ ตามป้ายเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าถั่วแพงสุด
ตัวเพลงสูตรก็อูนิค่ะ เซตอูนินะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะ
อูนิปลาไหล
ใช่ค่ะนี่จะเป็นเซต
แล้วก็ yellowfin tuna เนาะ
ซูชิ ค่ะ
โอ้ตัวนี้ของแพงสุดเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วรวมทั้งหมดทั้งมวลนี่
ทั้งหมดทั้ง
เอาหมดเลย
ถ้าเอาหมดเลยก็ตกคนละ 1,058 บาทค่ะ
1,058 บาท วันนี้ผมมีงบคงจะไม่ถึง คงเลือกเป็นบางอย่าง
ค่ะเชิญด้านในเลยนะ
ครับ ครับ
นี่ไงมีเชฟค่ะมาโซนฝั่ง
ครับโอ้ย ได้กลิ่นอายของ ประเทศญี่ปุ่นกันเลยครับ
สาเกเย็นหนึ่งที่นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่เจ๊เก๊กหรือเปล่า
เชฟเก๊กค่ะ
เชฟเก๊กเหรอครับ อ๋อนี่ครับ โอ้บรรยากาศได้เลยครับนี่ เดี๋ยวให้เชฟพาดูร้านหน่อยได้ไหมฮะ โซนที่พ่อครัวอยู่ตรงนู้นเนาะ
อ๋อ ตรงนั้นเป็นโซนซูชิบาร์นะคะ
อ๋อซูชิบาร์ที่เชฟอยู่
ค่ะ และโซนนี้เป็นโซนสำหรับ ทำปิ้งย่างเทปันนะคะปิ้งย่างทอด
อ๋อเทปัน
เราจะมี hood แล้วก็เราจะมีข้างหลังเป็นโซนสำหรับย่างกุ้งนะคะ ทั้งหมดเราจะมี3โซนนะคะในการดูแลลูกค้า
โซนย่างกุ้ง พอจื่อยังไปแถวพม่า
ใช่ค่ะไปพม่าค่ะย่างกุ้งค่ะมุกนิดนึงตรงนั้นแต่เราจะใช้เตาถ่านนะคะ เราก็เลยต้องอยู่ข้างนอกค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นอาหารอย่างประเภทนี้ค่ะชีสโน่นนั่นนี่เราจะเสิร์ฟในเราจะย่างในเทปันนะคะ
อืมครับ
แล้วตรงนี้ก็จะมีตอนนี้พนักงานพักเบรกอยู่นะคะ
ถ้าย่างกุ้งไปด้านนอก
ค่ะค่ะย่างกุ้งไปพม่าค่ะ
ย่างกุ้งไปพม่าไปด้านนอก
ค่ะ
<laughs> ส่วนเป็นโซน ของป๋านะครับเนาะนี่ครับ
อันนี้ค่ะทั้งหมดนี้ทานได้ไม่อั้นที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นี่แค่ 358 บาทเน็ตนะคะเน็ตนะคะ
ก็คือชุดแรกเนาะ
ไม่ใช่ชุดแรกทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้บางคน
ชุดเซตแรกใช่ไหม300กว่าบาท
ค่ะ เริ่มต้นที่ทุกท่านจะอยู่ที่ 358 บาทนะคะ แล้วลูกค้าก็เลือกเองอาจจะไม่ต้องเพิ่มอะไรอย่างแค่นี้ก็ สุดละค่ะ
ครับ
ทั้งมีน้ำผลไม้ขนมหวาน นี่ค่ะ อาหารซีฟู้ดนี่ไม่อั้นเลยนะคะ
อ๋อเนี่ยครับ คือราคาเริ่มต้น300กว่าบาทก็ได้เนี่ย
ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งโซนนี้แล้ว
ทุกอย่างในตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อในตรงนี้
ผลไม้ขนมหวาน
ครับ แต่ถ้าเพิ่มเนื้อ เพิ่มหอย
ก็200บาทหอยก็100 บาท
เพิ่ม
ปลา
ปลาดิบ
ซาซิมิ
ไปทางโซนโน้น
100บาท
เพิ่มอย่างละ100 200
อย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
ที่เหมือนน้องเขาเนี่ยค่ะ
ไปดูตัวอย่างเนาะไป
ตัวอย่างนี่ค่ะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ขอหมุนหน่อยค่ะ
ชุดใหญ่ๆนี่เลยนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่มอย่างงู้นเนาะ
นี่เพิ่มปลาดิบแล้วก็เพิ่มหอย
อ๋อเพิ่มหอยครับ
ทั้งหมดก็คนละ558 บาทค่ะ อย่างนี้ก็ไม่อั้นได้เรื่อยๆนะคะ
500กว่าบาทเองครับเนาะ สุดยอดครับ เราจะต้องกริลหน่อยเนาะ
ค่ะ หัวหลวมไปหน่อย
นี่ครับ กริลเล็กน้อยให้มี
ย่างให้มันมีกลิ่นหอม
หอมๆนะครับ ใช่มีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่ค่ะแล้ว อันนี้ถ้าเผามันก็จะหอม ลงอบหน่อยค่ะ
ครับ
เนื้อมันจะ
ได้ปลาดิบของเขามาครับนี่วาซาบิครับโอ้โหครับอาจจะย้อนแสงไปหน่อยครับ
อันนี้เพิ่มแค่ท่านละ100 บาทค่ะไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะนี่ทั้งหมดนี่ค่ะ
ครับ แล้วถ้าหมด
เติมได้ไม่อั้นค่ะ
ไม่อั้น
ไม่อั้นค่ะทุกอย่าง
สมมติคนหนึ่งเติมสัก 2-3 รอบ
4 รอบ5รอบ6รอบแต่ต้องเติมแล้วต้องทานให้หมดนะคะ
ได้ ต้องให้หมดเท่านั้นเอง
บอกแล้วถ้าไม่หมด มีเสียตังค์
<laughs> ต้องให้หมดนะครับเนาะ
ค่ะนี่ไม่อั้นนะคะแล้วบอกด้วยนะคะว่าของเราไม่มีหมดค่ะ
นี่ ไม่อั้นนะครับ มีชุดปลาดิบครับใหญ่ยักษ์อลังการนะครับเนาะ นี่ครับ ดู
ไม่ต้องไปไกล
หอยนำเข้าครับ นี่ก็หอยหวานนำเข้า
ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นนะคะไม่ไปแล้วค่ะมาทานที่นี่เท่านั้นเองค่ะ
นี่ก็เป็น เมืองหลวงของพม่า ย่างกุ้ง
ค่ะ
กุ้งเผา กุ้งชาปนกิจอ้าวห้องไหนก็ห้อง
ที่ 3
อันนี้เป็นท้องปลาอะไรฮะ
แซลมอน
ท้องปลาแซลมอน น่าจะย่างมาแล้วโรยงามาด้วยครับ
ใช่แล้ว
แล้วกุ้งเผาก็จะมีน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มอะไรครับ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดแบบแดงๆเลยครับ โอ้โหเนี่ยมา
ไข่
ปลาไข่ย่างก็มาอีกครับตอนนี้เดี๋ยว stop กันนะครับเต็มโต๊ะแล้วโอ้โห
เคลียร์แล้ว
ต้องรีบเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับเนาะผมจะเริ่มจาก ของชอบผมก่อนเลยนะ
นี่หน้าบ้าน ที่ปลูกที่บ้านพี่
มันคืออย่างอ่ะ
ที่ปลูกที่หน้าร้านค่ะ
ซาบะดอง นี่ครับทำยังไง
นี่ค่ะวันนี้
จะเอาแซลมอน
มีพิเศษนะคะอย่างนี้นะคะกุ้งอบชีสนะคะ
เขาอยากจะรีบกินเพราะว่า คน grill มาใหม่ๆเนี่ยอร่อย
ทำเสียงสิ
จะกินกับ
กุ้งอบ
หอมครับ
ชีส
เค็มแล้วก็ส้มหน่อยๆนะ
นี่ค่ะ
อร่อยมาก
อาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารที่เป็นธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้น
นี่ ชมพู่เนี่ยอร่อยเนี่ยหัวไชเท้าเนี่ย
อ่ะก่อนเนี่ยอันนี้อร่อย
เวลาเราทำเนี่ยถ้าเรา
<laughs>
อยู่ในโมเมนต์ของอาหารญี่ปุ่นเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ
อ้าว เดี๋ยวลอง แซลมอนครับแซลมอนสดๆครับ
เพิ่มอีกท่านละ 200 บาทนะคะ
วาซาบ
เพิ่มอีกเพียงท่านละ200 บาท
ขึ้นครับของขึ้น โอ้ยของขึ้น
อร่อยมาก
วันนี้ไม่รู้ไปที่ไหนคอเนื้อต้องมาที่นี่นะคะญี่ปุ่นนี่ต้องไปค่ะบรรยากาศอย่างนี้ค่ะ
แซลมอนสดครับ ขอ2 ชิ้นเลยแล้วกันนะ
เป็นโต๊ะจองนะคะบรรยากาศอย่างนี้เป็นอย่างนี้
เอา เยอะๆเยอะๆวอตกราฟเยอะๆ
อาหารสดอย่างนี้ ที่จอดรถอย่างนี้
ของขึ้นของขึ้น
ยกโทษให้ตัวเองแล้วนะคะตอนนี้
ต่อไปครับจะเป็นหอยสังนำเข้า
คนเชียงรายต้องมานะคะคนเชียงรายต้อง
เฮ้ย
แต่บอกมีใน
มา
อะไรเนี่ย
ของประดับ
ของประดับเหรออ๋อกินไม่ได้เหรอผมจะข้ามมาที่หมึกทาโกะ
กินบ่ได้หรือ อุ้ยทำไม
หมึกทาโกะขอกินกับ
โอ้ยขอกินกับโต๊ะ
ไม่มีใครเห็น
เชียงใหม่เชียงรายค่ะ
หอม
ได้เลยค่ะกี่โมงขอชื่อด้วยค่ะ
อร่อย
หมึกทาโกะหอม
อ่า 6 โมงใช่ไหม
กลัวไม่ได้กินหรือไงเนี่ยวาซาบิ
นี่ครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้ม
นี่ ค่ะพอดีมันมีทุ่มนึงมี
จิ้มตลอด
นี่ก็เลยจะ
กรอบ
2 ชั่วโมงค่ะ
กรอบจริง
วิอันนี้ปลาอย่างอ่ะ
ขอชื่อเลยค่ะ
เนี่ยดูกันมัน
ปลาอะไรญี่ปุ่นลืมชื่อไปแล้วกินไหมครับ
วาซาบิมันเยอะเกิน
นะคะ 6 โมงนะคะ
มันก็จะขาวๆนะปลาเนื้อขาว ออกแดงหน่อยๆกับวาซาบเราไปไหน
จองไว้ที่
ขอวาซาบเพิ่มหน่อยครับ
9นะคะถ้ามาไม่ถึงก็จากที่9
วาซี
วาซาบ
ก็มันมีซีฟู้ดไง
วาซาบิ วาซาบิใส่
ค่ะ
ซีฟู้ด
เพราะเราจะต้อง ทำโซนให้
เดี๋ยวมีเนื้อเยอะแยะเลย
ของขึ้นของขึ้น
ไม่งั้นน้องก็แบก นึกออกไหมคะเพราะว่าตอนนั้นเราจะต้องมีการเตรียมของ
ได้ ของขึ้น อันนี้ปลา
เพราะเราจองน้อยแล้วคนเยอะของมันก็จะช้านิดนึง
อะไรเอ่ย
อะไรประมาณนี้
ปลาดองอ่ะ
อะไรวะฮามาจิ
ใช่ค่ะต้องต่อโต๊ะให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าวัน
นี่ซาบะดอง
ซาบะรองรอแรงลองแล้ว
นี้โทรศัพท์
เราแรง
ลิ้นจะรีบไปไหนเนี่ย
จิ้มพัน อร่อยเกิน
ขออนุญาต ยุติการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะพอดี
อ้าว
โทรศัพท์มาเยอะค่ะ
ใส่ในนี้
จิ้ม นี่
อันนี้ก่อนค่ะ
อันนี้ก่อน
ค่ะ แล้วก็วางบนเตา
แล้วก็วางนี่
ค่ะ แล้วเนื้อมันจะมีความหอมแล้วมันจะนุ่มค่ะ
ครับ แล้วก็สามตัวนี้
สามตัวนี้เอาใส่ในนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นวาซาบิ
วาซาบิ
เป็นขิง อันนี้เป็นหัวไชเท้าค่ะ
ขิง หัวไชเท้าผสมในนี้
ผสมในนี้ค่ะผสมเท่าที่ลูก
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นซอสพอนสึค่ะ
พอนสึ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ผสมเท่าที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ เอาใส่ในนี้
มาเจเล่าจะร้องเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยค่ะ จุ่มดูแล้วลูกค้าลองชิมสองซอสดูว่าอันไหนจะอร่อยกว่า
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวให้หมอนุช รีวิวเนื้อครับ
นี่ก็เป็นเนื้
เนื้อวากิวเนื้อวาโก้
อแดดเดียว
ไม่ใช่เนื้อแดดเดียว เหมือนกันนะ
เฮ้ย
นี่ครับอยู่บนถาดหิน
อ่ะจุ่มอะไรเขาให้จุ่มนี่ใช่ไหม
จุ่มอันนี้ก่อนไม่รู้อะไรลืมไปละ
อ่ะ
เนื้อจะได้นุ่มแล้วก็มาย่างครับ
ก็วางนี่เหรออ่ะ
นี่ครับย่างบน กระทะฟอยล์
<laughs>
อะไรเตา
เตา
อังโลฟอยล์ญี่ปุ่น
แล้วก็มีฟอยล์ด้วย อันนี้
จุ่มมาเลย
จุ่มอันนี้ดีกว่าไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้จุ่มอันนี้ก่อนแล้วไปย่าง
เอา
นี่สามชิ้นสามชิ้น หัวไชเท้าใส่เลย
หมดเลยเหรอ
เอาหมดเลย ขิง วาซาบิ มนุษย์เลย
คน
คน เอาเสร็จแล้วทำไงเอาแต่ที่ย่างแล้วมาจิ้มนี่เหรอเนาะประมาณนั้นนะครับ โอ้ได้แล้วชมพู่แค่นี้กำลังหวานเชื่อค่ะ
เอาไหน
เอาเลยหมอนุชเอาเลยติดมันหน่อยๆนะสุดยอด
ชิมนี่เหรอ
จิ้มไปตัวนี้ครับ นี่ครับจิ้มยาดองของเรา เป็นไงครับ
เนื้อนุ่มมาก
อธิบายหน่อย
เนื้อมันนุ่ม
ดูน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มมันจะมีกลิ่นขิงอ่ะ
กินขิง
กับวาซาบิ
แน่นอนเพราะมันใส่สองอย่าง
เนื้อมันนุ่มแล้วก็จุ่มน้ำ
โอเคมาเดี๋ยวก็มาดอยลองดูครับนี่ได้แล้วนี่สีมันเปลี่ยนละ
ไม่ใช่ตรงข้ามวงพาณิชย์คนละที่
จิ้มน้ำจิ้ม ยาดองขิงของเรา
ออมสิหน้าจ้านเอาไปขาย
เอาชุ่มๆโชกๆเลยนี่
แล้ว มาดูเราไป
ดูครับ
นุ่มไหมล่ะ
นุ่ม
ตลาดไหม
มันจะเปรี้ยวๆน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหอมขิง จุ่มเรียบร้อยครับ
แค่นั้นพอค่ะอย่าสุกมากกว่านั้นถ้าสุกมากกว่านั้นไม่อร่อยค่ะ
อ๋อครับ
แค่นี้เหรอคะ
แค่นั้นพอค่ะ
อ๋อต้องแค่นี้นะครับ
เออฮะ
มีหน้าท่านเขาจะให้ถาดมาไม่ค่อยแรงมาก
แค่นี้แล้วเราอย่าย่างทีละเยอะนะคะย่างทีละย่างแล้วก็เราย่างปุ๊บแล้วก็อันใหม่ใส่แล้วมันพอดีเราก็เอาใหม่ไอ้ตักปุ๊บเราก็เอาอันเก่าใส่วนกันเอง
นี่นะ เราได้ร้อนๆสดๆเนาะ
ค่ะถ้าอย่างนี้มันจะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
หอมมันหอม
เห็นไหมคะ ถ้าแบบวนกันไปอะค่ะ
มันจะมีกลิ่นเนื้อ
นี่ พี่เป็นตอนนี้เนาะคอยมาแนะนำตลอดชีสบอลครับชีสบอล ดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ
นี่ดู
โอ้โหชีสทะลักออกมา ชีสบอลครับ นี่ มา ไปดูนะครับ เราจะทำให้ดูความเยิ้มความยืด เอาดู โอ้ยนี่ อุ้ยห่อนๆเลยครับ ชีสบอลยืดๆครับดู ลองดูครับโอ้โหยืดยืดดีขนาด โอ้ยนี่ เดี๋ยวลองชิมครับ เนาะ ร้อน อันนี้เป็นไงฮะ
อิ่ม
ขออัดกัด